สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะครับ วันนี้เจอกันที่เซิร์ฟเวอร์นรกนะครับผมตามที่ได้รับปากไปว่าจะมานรกนะครับวันอาทิตย์ เจอกับตอนค่ำๆประมาณเกือบ2 ทุ่มนะ ตั้งใจจะ stream ทุ่มกว่าๆเมื่อกี้ เข้าเกมมาแล้วก็เจอเพื่อนขอถามหาวิธีไปจุนะครับ ตอนนี้ที่เซิร์ฟนรกมันยังจุ6ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราต้องไปจุเองนะครับต้องไปหาซาชูราไปจุเองนะ โอเค วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ตีบอสนะครับเดี๋ยวจะเอาแผ่นจุนะครับผม พาเพื่อนไปจุเมื่อกี้ได้มาแล้วนะครับ ได้แผ่นบอสมาเดี๋ยวเราจะลองจุของดูว่ามันจุยากไหมนะครับ จริงๆมันเบิกของแล้วก็ เนาะใช้ได้เลย <laughs> เราเอาของจุได้เลยใช่ไหม แต่เรามาหาอะไรทำด้วยนะครับ อยู่พอดีเลย ใจเย็นใจเย็น อ้าวเดี๋ยว เรายังไม่ใส่หน้าไม้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาแล้ว โอ้โหโอ้โหตายนะเนี่ยมีตายนะเนี่ย ไม่เอานะ โอ้ของ drop โคตรเยอะเลยนะครับผม เอาเลยนะ โอ้แต่ไม้เท้านะครับผมชิงได้ไม้เท้ามา อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น เราโชคดีอยู่ใจเย็น โอ้รองเท้า อัญมณีตกเพียบเลยนะครับผม อ่ะมาแล้ว เอามืออีก โอเคเรียบร้อยนะครับผม เยอะนะตกเพียบเลยของ คันสอน แต่ไม่ได้แผ่นเทพหรือเปล่าไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้แผ่นเทพนะ เอาได้อยู่ได้มา2แผ่นแล้ว โอ้เล่นอะไรเนี่ย <laughs> เล่นอะไรเนี่ย เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับผม เยอะจัดเยอะจัด <laughs> เอาแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ทั้งนี้ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผม <laughs> เยอะเกินเยอะเกิน โอ้ อย่างนี้จะเก็บของไงเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะลองอาชีพอื่นบ้างนะครับผมเดี๋ยว เพราะตอนนี้ที่เราเล่นหลักๆอยู่ผมก็เล่นสาย Ranger เป็นส่วนใหญ่นะครับผมแม้ว่าจะเป็นเทเป็นแอดเป็นชาร์ปนะครับ โอเคถึงขั้นนี้เราก็ต้องใส่อุปกรณ์ที่จะจุติก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดแผ่นก่อน ลองดูกันนะครับผมเดี๋ยวใช้ระดับธาตุก่อน อาวุธหลัก 2% นะครับมันบอกโอกาสสำเร็จ 2% ล้มเหลวนะครับผม ผมว่าน่าจะยากพอๆเซิร์ฟหลักนะไหม ไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึงนะครับ ว่าเรามีแผ่นธาตุระดับธาตุเท่าไหร่ อีก8แผ่นนะครับผมเรามาลองดูกัน ครับผมสวัสดีครับ ไม่ติดนะ เป็นเซิร์ฟ ทดสอบนะครับผมเป็นเซิร์ฟทดสอบนะครับ เซิร์ฟนรกนะครับผมคือของเข้ามาก็เบิกของได้เลย มันไม่ได้เป็นเซิร์ฟหลักนะครับเซิร์ฟนี้คือเสกของได้นะ ใครอยากจะลองเล่นก็โหลดเข้ามาเล่นกันได้นะครับผม ไม่ติดเลยเหรอยังไม่ติดเลยนะ ใจเย็น อยากลองเล่นนะโหลดได้เลยครับผมโหลดถ้าอยู่ในกลุ่ม Official ของทางเกมนะครับผมก็เข้าไปดูนะครับ ข้อความปักหมุดนะครับผม ยังไม่ติดอีก 2% มันบอก ล้มเหลวอีก แสดงว่าจุติยากนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเข้าไปดูลิงก์ให้นะครับ ไม่ติด <laughs> ไม่ติดเลย ขออนุญาตเดี๋ยวเขาไปเอา ลิงก์มาแปะให้ก่อนนะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับผมโหลดเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นรกนะครับ เข้ามาเบิกของได้เลยนะเบิกของ NPC ที่ วิหารนะครับผมวิหารฝึกหัดนะครับ
I want what I can't have and I can't have you.
เราจะตีกันต่อแล้วจะ
Pardon me, I don't mean to be
ติดไหมไม่ติดอีก <laughs> ไม่ติดอีก
'Cause you're
อ่ะแผ่นเทพลงหมดหรือยัง
I'll only lose.
แผ่นธรรมดาเราหมดแล้วแผ่นธาตุเราหมดแล้วนะครับ
Me, you'll think it's
จักรพรรดิเหลือหนึ่ง
and the signs are red as the lights are red, and all I see is green in my head. You got me falling up.
แผ่นจักรหนึ่งนะครับผม
'Cause you're unattainable.
24% นะครับผมมันบอก 24% ล้มเหลวอีก 24% ยังไม่ติดนะครับผม เรามีแผ่นอะไรอีก วีรชนนะครับผม
Begging on my knees,
วีรชน
only stay unattainable.
ลองดูนะครับผมดูอันที่เป็น ถ้ามือถือ ก็ต้องโหลดลิงก์ที่มันสำหรับมือถือนะครับผมมันจะมีลิงก์ให้โหลดอยู่นะครับลองดูดีๆนะครับลองอ่านดีๆ
Oh, you're such a tease, but I keep biting.
And when you leave, it feels like dying.
มันจะมีแบบ อะไรเขาเขียนว่าไงนะผม เขาไม่ได้อ่านรายละเอียดนะ
Cause you're unattainable, and that's what makes me want you more. Checking what I need, like 1, 2, 3, and I do it again. 'Cause I like the push and pull. Don't be easy, or I'll leave you cold. Begging on my knees, like please don't leave. Stay unattainable. Oh, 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 oh. You got me falling again, 'cause you're unattainable.
ถ้ามือถือโหลดล่างสุดนะครับผม
Checking what I need, like 1, 2,
ส่วนถ้าแบบในคอมก็ตัวบนสุดนะครับผมประมาณนี้นะครับ
Push and pull. Don't be easy or I'll leave you cold. Begging on my knees, like please don't leave. Stay.
มาเราจุดเทียนต่อ อ่ะแผ่น V แล้วกัน มี8แผ่นนะครับแผ่น V 50% ล้มเหลว 50% ยังไม่ติดนะมี8แผ่นเราดูจะได้สักหนึ่งไหม ไม่ติด ได้มา1แล้วนะครับผมแผ่น V นะครับผม 50% หมดไป3แผ่นนะครับได้มา1ไปกันต่อ ไม่ติด เมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์ลืมดู <laughs> รีบไปไหนนะรีบไปไหน 25% นะครับผม ไม่ติด25% ติดมาแล้วนะครับจุด2นะครับผม แผ่นวีรชนนะครับผม8แผ่น8แผ่นหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย หมดไป6แล้วนะครับผมได้มาแค่จุด2เอง ต่อ 16% นะครับผมกับสำหรับแผ่น V นะ แผ่นวีรชน 16% เอาไหม ล้มเหลว น่าจะหมดได้ยังเนี่ย แผ่น V เราหมดนะครับผม อันนี้เสื้อเรายังไม่จุนะครับเดี๋ยวใช้แผ่นเทพเลยแล้วกันเพราะมันหมดแผ่นแล้วนะ <laughs> หมดแผ่นอื่นแล้ว ดูว่าต้องใช้กี่แผ่นนะครับผมจุ6นะครับ ระดับเทพเลย ชุดเกราะนะครับ ติดอยู่แล้วแหละ50%นะครับครั้งที่2นะครับผม ติดอีก2แผ่นแล้วนะ ไม่ติดนะครับครั้งที่3ไม่ติด3แผ่นไม่ติด เราจะดูถึงจุ6ต้องใช้กี่แผ่นนะ ไม่ติดอีก4แผ่นแล้วนะครับไม่ติด อ่ะ ใช้5แผ่นนะครับได้จุติ3ใช่ไหม จุติ3นะครับเหลืออีก3จุตินะครับ แผ่นที่6วืดนะครับแผ่นที่6วืด มาแผ่นที่7โอเค7แผ่นติดจุด4นะครับผม ล้มเหลวแผ่นที่8ล้มเหลว9ก็ไม่ติด แผ่นที่10ได้จุด4แล้วนะครับ ใช่ไหม4หรือ5 5แล้วนะครับผม10แผ่นแล้วนะครับผม ไปกันอีก ต้องให้ได้จุด6นะครับ
In the hills of Tennessee, you can hear it rolling at every song beats. Picking through the daisies and dogwood trees. A little chicken picking on five steel strings. Some bluegrass mixed with some rock and roll.
แผ่นที่11ไม่ติดนะครับ11
The bass drum kicks and away we go.
โอเคเรียบร้อยนะครับ12แผ่นนะครับผมโดยประมาณแผ่นเทพ12แผ่นนะครับ สำหรับ เสื้อหนังมังกรขาว และจุ6นะครับ เดี๋ยวอาวุธเรายังจุ2มาเลยแล้วเราไปต่อนะครับกับอาวุธนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องรถ อ่ะโอเคไปกันต่อ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับผมขอบคุณมากมายนะครับผม
มันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
25% นะครับผมสำหรับจุติ3นี่3ไปแล้วใช่ไหมจุติ4ล้มเหลว จุติ3ไป4นะครับผมใช้2แผ่นแล้ว เราเริ่มจากจุติ2นะครับเมื่อกี้ โอ้โหล้มเหลว3แผ่นแล้ว4แผ่นไม่ติดไม่ติดเลย 25% นะครับผม แผ่นที่5นะครับไม่ติดอีก โอ้มันติดยากกว่าเกราะเหรอ หรือมันสุ่มติดนะครับผม อ้าวล้มเหลวอีก6แผ่นแล้วนะครับเมื่อกี้เรา เสื้อ จากศูนย์เลยนะเราจุติเราใช้12แผ่นนะครับได้จุติ6อันนี้6แผ่นแล้วนะ7แผ่นยังไม่ติด8แล้วนะครับผม เล่นผมแล้วนะเนี่ย <laughs> อ๋อ9แผ่นแล้ว 25% ไม่ติดนะครับผมแผ่นเทพด้วยนะ นี่เซิร์ฟหลักมันเสียหลายตังค์นะเนี่ย25% ไปกันไหม ติดมาแล้วนะครับ ติดแผ่นที่9นะครับผมโอเค ได้เท่าไหร่อยู่ที่4แล้วนะครับ วิหารฝึกหัดครับผมไปที่ NPC นะครับผมวิหารฝึกหัดข้างบนนะครับจากตลาดท่าเรือเดินขึ้นวาร์ปบนนะครับ จะมี NPC ยืนอยู่เยอะๆนะครับมันจะมี ให้เบิกอุปกรณ์อยู่เราต้องเปลี่ยนอาชีพที่อยากจะเล่นก่อนนะครับถึงจะเบิกของได้นะ
Waiting.
มันจะได้แสดงอาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับผม ที่ตรงกับอาชีพนะ ไปกันต่อ แผ่นที่11นะครับผม
Couldn't pick myself up off the ground.
ไม่ติด
Man, you needed me to be. I broke
แผ่น12นะครับผม
watched you slip away
20% ไม่ติดอีก
from what I failed to do, what you needed me to say. I choose you all day long.
13
Till the sun goes down, under the stars, by the light of the moon. Every day I choose you, I choose you.
14
Old and gray, when I can't find the words to say, with every choice I make, with everything
15เอาแล้ว 16
Wish I could turn
โอเคได้จุ5แล้วนะครับผม เฮ้ย16แผ่นได้จุ5นะ เซิร์ฟสวรรค์ขายอยู่ใบละ 5M นะครับผม เฉลี่ยเองแล้วกัน <laughs> ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะ
Just to feel your arms around me, to hold you one more time.
อ่ะเริ่มจุติ
To wake up every morning,
เดี๋ยว
whisper in your
จุติ5แล้วจุติจอสิมันยังไม่6เลย
you've been needing to hear. I choose you all day.
16% นะครับผม
I choose you till the sun goes down, under the stars,
17แผ่น
light of the moon. Every day
ใช่ไหม17นะ16หรือ17 <laughs> เอาละ
till we're old and gray. When I can't find the
ไปอีก16นะ16นี่17นะโอเคล้มเหลวอีก ลืมนะครับผม แผ่นที่18นะครับ ไม่ติดรัวๆไม่ติดเลย
There's no question that it's you. Baby, I choose you. I choose you all
19นะครับผมไม่ติดอีก
Choose you till the sun goes down, under the stars, by the light
20โอ้โห
I choose you. I choose you all day long. I choose you till the sun goes down,
21นะครับผม
by the light of the moon. Baby, I choose you. I choose you when we're old and gray.
22
Words to say, with every choice
23อ่ะ มันเยอะเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะ ไม่ติดเรารัวๆอย่าหัวร้อนนะครับผม หัวร้อนเปลือง
Kept you waiting for so long to hear me say I love you.
ไม่ติด25แล้วนะ25แผ่นแล้วยังไม่ติดนะ <laughs> เอาไปกันต่อไปกันต่อ ไม่ติดจริงๆดู อะไรเนี่ย26แผ่นแล้วไหม26แล้วเนี่ย จุ6นะครับผมจุ6ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับผม
มันคือเสียงเท้าของมวลชน
อ่ะแผ่นที่27ติดเถอะ ไม่ติดอีก
เสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ใจเย็นเจน เอาใหม่เอาใหม่28นะครับผม ดูว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะครับ29เอาแล้ว30 <laughs> เดี๋ยวดวงไม่ได้หมดเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ติดแล้วใช่ไหม31แผ่น โอเค เสื้อใช้ไป12นะครับผมแผ่นเทพ ส่วน อาวุธนะครับใช้ไป30กว่าแผ่น จุจาก2เอง <laughs> เพราะเราเอาแผ่นอื่นมาจุไปแล้วด้วยนะครับเมื่อกี้โอ้โหขนาดนี้เลยนะ คิดดูปลาไปเท่าไหร่นะครับแผ่นละ 5M นะครับผม เซิร์ฟเวอร์สวรรค์นะผมอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์สวรรค์ที่ผมเล่นอยู่นะครับ 4.5 หรือ 5M นะครับผมแผ่นหนึ่ง ปาก็ไปเท่าไหร่นะครับผมถ้าจุติแต่ละที และได้ยากด้วยนะครับแผ่นเทพเป็นอะไรที่ได้ยากมากนะครับนี่เราอยู่เซิร์ฟนรกแล้ว เมื่อกี้ต้องขอบคุณน้องๆนะครับไปตีมาแล้วก็เอามาให้นะครับผม ถึงได้มาทดลองนะครับผมโอเค ประมาณนี้เนาะใครจะคิดจะทำจะฟิลของจะอะไรก็ลองดูนะครับลองดูมาได้เซิร์ฟนรกนะครับตามลิงก์ที่แปะไว้นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับผมข้างบนมีคอมเมนต์ที่ ปักหมุดไว้ให้ไม่ได้ปักหมุดนะ <laughs> ข้อความนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเมื่อกี้ นี่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมร่วม กดไลค์กดแชร์ร่วมรับฟังแล้วก็พูดคุยทักทายกันนะครับผมวันนี้ ผมหนุ่มเหลือน้อยขอตัวลากันไปก่อนแล้วฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามสักหน่อยนะครับYouTube ก็มีนะครับผมเดี๋ยวจะตัดคลิปจากการไลฟ์สดลงไปในช่อง YouTube ด้วย ฝากยังไงก็ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมบ๊ายบายครับ